สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะอ้อนก็จะมาพูดถึง Galaxy Watch 5 นะคะ กับการเชื่อมต่อในชีวิตประจำวันของเรานะคะ แม้ว่าเจ้าตัวนี้นะคะจะเป็น Galaxy Watch 5 นาฬิกานะคะ แต่เขาไม่ธรรมดาแล้วก็ฟังก์ชันนะคะไม่ได้เล็กเลยนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ฟังก์ชันแรกค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถใช้โทรเข้าโทรออกนะคะ รับสายอ่านข้อความนะคะได้ทันทีค่ะ ไม่ต้องเสียเวลานะคะ ในการหยิบจับโทรศัพท์ขึ้นมาเลยนะคะ เราสามารถที่จะโทรออกรับสายผ่านนาฬิกาได้เลยนะคะ ฟังก์ชันที่ 2 ค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะสามารถที่จะค้นหาโทรศัพท์ของคุณได้ค่ะ ไม่ว่าโทรศัพท์ของคุณนะคะ จะลืมตั้งไว้ที่ใดนะคะ หมดปัญหาหายห่วงเลยค่ะ ถ้าคุณมีเจ้า Galaxy Watch 5 นะคะ สามารถค้นหาได้จากแอปในมือถือนะคะ ง่ายนิดเดียวค่ะทำให้ชีวิตประจำวันนะคะ ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปในเรื่องของโทรศัพท์หายค่ะ ฟังก์ชันต่อไปนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็น Camera Controller นะคะ เราสามารถที่จะควบคุมนะคะการถ่ายภาพได้จากเจ้า Galaxy Watch 5 ของเราได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเราสามารถที่จะตั้งมือถือนะคะของเราเอาไว้นะคะ ไม่ว่าจะถ่ายตัวเองนะคะ ถ่ายเพื่อนถ่ายวิวนะคะ และควบคุมการถ่ายได้จากแอป Camera Controller ใน Galaxy Watch 5 นะคะ ฟังก์ชันที่ 4 ของเจ้า Galaxy Watch 5 ตัวนี้นะคะ เราสามารถที่จะเล่นนะคะ เพลงรวมถึงควบคุมเพลงแอปเพลงใน Galaxy Watch 5 ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอปออนไลน์นะคะ Spotify ค่ะ YouTube Music ค่ะ หรือเราจะสามารถที่จะดาวน์โหลดนะคะ เพลงจากในมือถือของเราใส่เข้าไปในนาฬิกาของเราได้เลยนะคะ ไม่ว่านะคะตัวนี้นะคะเราจะไปที่ไหนนะคะ จะออกกำลังกายนะคะ ไม่ต้องพกโทรศัพท์มือถือให้หนักอีกต่อไปค่ะ สะดวกง่ายดายนะคะ และเรายังได้ฟังเพลงที่เราชอบอีกด้วยค่ะ ฟังก์ชันที่ 5 นะคะ ตัวนี้ค่ะ ดีมากเลยนะคะสำหรับยุคปัจจุบันนะคะ ไม่มีใครพกเงินสดอีกต่อไปแล้วนะคะ เจ้า Galaxy Watch 5 ตัวนี้แหละค่ะ ที่จะตอบโจทย์การใช้งานนะคะ การจ่ายเงินของคุณลูกค้านะคะได้นะคะ เพียงเรามีแอปพลิเคชันนะคะ ในนาฬิกา Watch 5 นะคะ ตัวนี้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนนะคะ คุณก็สามารถที่จะใช้นะคะตัว Galaxy Watch 5 ในการชำระเงินได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ แต่นิดเดียวเท่านั้นค่ะ ขอบอกนะคะว่าตัวนี้นะคะ เราสามารถที่จะรองรับได้กับในส่วนของ KTC ค่ะ แอป BBL ค่ะ True Money นะคะ เพียงสแกนนะคะ จ่ายผ่านแอป Google Wallet เท่านั้น และฟังก์ชันสุดท้ายนะคะที่จะมีประโยชน์นะคะกับคุณลูกค้านะคะ นั่นก็คือ Google Map หรือการนำทางนั่นเองค่ะ ปกตินะคะเราต้องใช้มือถือใช่ไหมคะในการนำทางไปในยังสถานที่ต่างๆนะคะ เพื่อให้คุณลูกค้าไปถึงจุดหมายถูกต้องไหมคะ ไม่มีใครรู้หรอกค่ะว่าที่นั่นนะคะจะต้องไปที่ไหนบ้างนะคะ แล้วก็เราจะสามารถดูป้ายอะค่ะอยู่ตลอดเวลาไม่ได้นะคะ อันตรายค่ะ เราใช้ตัวนี้เลยค่ะ Galaxy Watch 5 นะคะ ในการนำทางนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ มือถือหมดแบตนะคะ ตัวนี้นะคะเราสามารถใช้ประโยชน์ได้นะคะ จากเจ้า Galaxy Watch 5 นะคะ ประโยชน์มีมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันต่างๆ ประโยชน์การใช้งาน รับรองว่าตอบโจทย์คุณลูกค้าได้อย่างแน่นอนเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ